ฉันในเด้อ น้ำไม่หยังกินน้ำไม่เขาบอกน้ำไม่เฮามันแกน แต่ว่าหยำแซ่บ ปลาแดกแซ่บแซ่บ <laughs> ปลาแดกแซ่บหรือไม่เด้อ สิปากไม่เราอีแม่ แม่แม่เน็ตก็มาตำบักหุ่งในเด้อเน็ตเด้อ ตำบักหุ่ง
น้ำก็เอาน้ำมาเนี่ย
แม่อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาอัน ราชบุรีเพิ่นก็ให้เงินใส่ซื้อเบียร์ เดือนละพันก็ดีคือเก่าเนาะพันหนึ่งก็ได้ ราชบุรี
ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวไล่กูเงินเดือนผู้เฒ่าคนตัวน่ะ
เอาพันหนึ่งไปบ่คู่วัดไปพันหก
เออ ทุกมื้อนี้เงินเดือนผู้ผู้เฒ่าเท่าใดยาย
ไปพันหก
โอ้ได้พันหกคุณบ่
ไปพันหก
โอ้เงินเดือนผู้เฒ่าน่ะ
อืม
ปะโถ
ไปนี่ละมั้งบ่กิน
บ่อยากได้ดอกเด้อ
เป็นหยัง
บ่อยากเฒ่า
โอ้ กาไว้อีหลาโสไว้ตะกอนจะเฒ่าเฒ่าที่ละ
เอาอันไว้หนัง
เอาอันนั้นละลูกติ๊บเก่าคนสิกินอยู่
ส่วนกินก้น
บ่ บ่กินแต่ว่าสู้ทอดอันนี้หยังสู้กับไปกินโลด หมกไก่หมกปลาหมกมาใหม่มามีก็มี
อันเนี้ย ของเขาเขาเอาเมื่อนำเอาไปให้แม่ต่อ
อืม อันว่าสิเอาอันหมกน้อยไปกินก็กินบ่ได้ดอก กินบ้อนกินดอกเนาะโอ้ เอาหมกน้อยนึงเดียวมันจะหมกไก่อยู่หั่นบ่เอา
เจอกันจ้ะยายทวดวันที่สิบเจ็ดแล้วสั่น เอฟ ซี สิมาอืม
บ่
สวัสดีค่ะยายทวดคิดถึง
สวัสดีค่ะคิดถึงเด้อคิดถึงเส้นกันล่ะ มาเด้อมาเด้อ
สิบเจ็ด
ต้อนรับครับสู่แบบดีบักธิดากับ
มาก่อนสิบเจ็ดเด้อมาหาห่อข้าวต้มข้าวต้ม
มามาง่อยห่อต้มยังไง
มาเฮ็ดเวียก มาเฮ็ดเวียก มาซอยซีน
มา มาซอยสินมาห่อข้าวต้มแหนมที่สิบห้าเด้อเราแน่เด้อ แม่ แม่เนตรนั่นคือสิห่อข้าวต้มดีมากเด้อแม่ใดก็ได้ล่ะทุกแม่ล่ะแม่ เอฟ ซี เคสก็ได้เราในเด้อ ไกลๆพุ่นก็เล่าก็มี <laughs> โอ้กล้ากันเลย
สวัสดีแม่ลิตา โตเกียวแซ่บๆจ้าสวัสดียายทวด ไปสิบหกจ้าแม่โอเคจ้าเจอกันค่ะ
สิบหกมาเด้อ ให้มาหอดพี่ยังมาเศร้านี่เด้อ มามา มาจังไหนโทรมา โทรมาสิไปหับ
ยายทวดทำไมไม่มากินด้วยยายทวดเรากินละค่ะเราสดอัน
กินแล้วค่ะกินแล้ว กินอยู่เรื่อย เศร้าได้อันนี้ก็กินบอกเขาไปเก็บบักสีดาเองเก็บเบิด เก็บไปเอง
กำหนดการไม่ยังแน่สิบเจ็ดหันกับมือบุญเลย
เมื่อบุญเด้อค่ะ
หมอลำก่อนกับลำกลางเว้นสิบเจ็ด แนวเรามักที่ละวัดหอมจันทร์ ก็เลยจัดให้เรา
หมอลำจังเว้นวันที่สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
ซากแม่นมัดจำเพิ่นไปเท่าใดดอกหมอลำก็ได้ลืมแล้วล่ะ
มาอัน
ลืมฮอดว่าอันอัน
มาแต่วันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อต้อนรับแบบดีครับสู่
มื้อนั้นโทรไปหาหมอลำว่าอัน หนูจ้างพี่สิบหกหรือสิบเจ็ดเฮ้อสุสันลืม
สิบเกตนั่น
สิบเจ็ดกลางเว้น
สิบเกตนั่นหมอลำหอมจันทร์ที่ละวัดสิมาลำ สิบเกตกลางคืนระเบียบวาทศิลป์แม่นบอก
แม่นจอดแจ้งนี่สิบแปดเรื่องมื้อเช้ารถแห่
เออสิบแปดเนี่ยมาเช้าก็มีรถแห่มีกองยาวแห่กฐินไปเด้อพี่น้องเด้อ
รถแห่บ่มีกล่องยาวรถแห่
เราเราพี่เราน้องเราไปทางอากาศทั้งนี่ล่ะ ทางไร่สดนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ มาโลดตอนรับครับสู่แบบเดีเฮียนกับบื้อให้นอนหรอก <laughs> เฮ้ยมันขับที่นี่ก็ไปนอนทุ่ง ไปนอนเฮียนทุ่งพุ่นละแขกที่แดกไปพุ่นละหลาย แต่มาหลายเด้ขันมาหน่อยก็ยัดอยู่นี่ล่ะมาได้หลายในเด้อพี่น้องเลยให้ยายตรวจเราแน่ มาโหลดมาแต่เป็นสี่สิบหก โหลด สิบหกสิบห้าก็ได้มาห่อกระต้มซอยกัน ห่อกระต้ม ห่อกระต้มกันห่อป้าปลายเป็นสั่นละเขาสิเอาขนมปิดมา แต่ว่าข้าวต้มมัดนี่ สิได้ห่อ สิได้ห่อตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วข้าวต้มมัดห่อเส้น ห่อใส่กฐินนะนั่ง ห่อใส่กฐินเขาต้องมีข้าวต้มมัดเฮ็ดหยังก็ต้องมีข้าวต้มมัด เขาก็ได้ห่อข้าวต้มมัดนี่สำคัญที่สุดคือ เอาผูกแขน พามแล้วก็เอาเออบ่มีพามกับผู้เพิ่นผ้าว่าน่ะ ผ้าสูตรผ้าสอดกับผูกแขนให้เพิ่นเอาข้าวต้มพร้อม คือสำคัญ มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมันเป็นกันก็มีข้าวต้มใส่ ต้มมัดเด้บ่มันข้าวต้มผัด ประเภทนี้มัดคือมัดให้มันมันมันแก่น เอา ก็อยากหัวเล็กน้อย
ขอบคุณเหรียญป่วยท่านด้วยพี่น้องส่งมาหลายหลาย
ว่า
เหรียญป่วยท่านหว่าเพิ่นส่งมา
หลายบ่
เออหลาย ส่งมาทั้งนี้ทั้งอยู่อันรังสิตพุ่น
เออ
เจ้าเราสิหอบมา
เออ แต่เจ้าแล้วสิหัวมาโอ้โอ้แล้วเอารถไปเนาะเห็นเอารถไปเนาะ คุณว่าขนม ก็ห่อซ้ำห่อได้แต่ว่าข้าวต้มมัดนี่สำคัญต้องได้มัดอยู่บ่ได้ห่อเพราะว่ามันหลายแนวใส่ ข้าวต้มผัดมันบ่ได้ใส่หรอกใส่หลายหรอก เฮ็ดสู่เพิ่นกินไปจั่งซั้น เจมกมาใหม่แล้วอยู่สิบห้า
ฮะ
มกซูหมูกินแซ่บไปเด้อ
เป็นยังกัดกินเบิดแล้วหน่อไม้เขาจะแห้งมากกินเนี่ย
นี่แหละ
ซุ่มมาจากกรุงเทพกรุงไทยแห้งมากเหลือหน่อไม้
หน่อไม้แบบว่าเขาย่ำแล้วนะนั่นน้องรักเป็นเห็นมาให้เด้ อันว่ามีไงลำบากก็มาเที่ยวมาเอาโผปลาพันเอามาหลายโผดปลาบัดนี้ปลาถึงตอนตอน มันเป็นสามยกแล้วเด้
นี่ พี่น้อง ยายเรายังงามๆอยู่เลยพี่น้องเด้อโอ้ยผู้สาว
หัวงอกหัวคือ
ผู้สาวผู้สาวหัวงอก
หัวสาวนั่น อยากมาไว้
มือเปิดวงวันที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ อยู่บ้านหน้าเรียงตำบลไผ่อำเภอไส้มูลผู้ใดอยู่ไกลกับไปให้กำลังใจอยู่หน้าหาหน้าเวทีถ้าผู้ใดบ่ได้ไปกับบัตรออนไลน์นะคะอืมอย่าลืมสนับสนุนบัตรออนไลน์นาริตะไลฟ์ในรอบสองร้อยยี่สิบสอง เออ สองสองสองเลขสวยงาม
สองสองสองเลขงามสิ บอกสองสองสองบ่
ตองสองตองสอง
โอ้ ถ้าห้าโมงได้เลขดีมากมันที่สิบหกเนาะเอาตุ่มมาห้อมกันเด้อพี่น้องเด้อหาถือรางวัลที่หนึ่ง
อืมมันสิถืออยู่ป่ะ
หาถือไง
มันแค่ภาพสิถืออยู่ป่ะ
ถือแน่ ถือแน่ถือแน่ให้ มีซื้อมีเสียง
<coughs> นี่ไงนาริตะไลฟ์นี่พี่น้อง ซื้อบัตรจองตัวเขามาเดี๋ยวคุณแม่ ส่งลิงก์ให้นะคะ เห็นบอที่ปักหมุดให้เอ้า ขอได้ปักหมุดไปว่า
ยังปุ๊บ
หมุดขึ้นบอพี่น้อง หมุดขึ้นบอหมุดขึ้นบอ ว่ามันหมุดบ่ขึ้นบ่
ยังได้โดนเติบได้แล้วน้องอ่อนเนาะ อืม ไปเกี่ยวยางโซเซ่ได้มันลงหลายเทียอะไรมันก็เลยอ่อน ลงแบบนี้กิ่งเว้ย ลุกขึ้นไหม
เดี๋ยวปักหมุดให้กันพี่น้อง
อืม
เออเน็ตข่อยก็ไม่ขี้ไล่ค่ะเถอะละ เน็ตบ่ติ่งขี้งเลย ไม่ขึ้นค่ะเห็นแต่ดาวว่าสั่น
อืม
อ๋อน้องน้องก้อยเป็นคนปากเห็นบ่ อืม
ไอ้น้องนี่ใส่คนใส่
มันก็มาเรียนรำนั่นนี่
โอ้
น้องมาเรียนรำนั่นมันก็
เรียนร่ำนั่นสิ
เรียนรำนั่นน้องก็เลยเอาน้องมาเฮ็ดงานนั่น
อืม ได้แน่แล้ววะล่ะ ยกอ่อนย่อคู่แล้ววะ
ได้เบิดแล้ว
ว่า อ๋อคือว่าอยู่บ้านอำเภอใดบ้านใดกันได้ถาม
สกล
สกล โอ้
มันเป็นหมวดสนับสนุนดาอ๋อปักให้แม่แล้วพาพี่น้องปักให้แม่แล้ว เข้ากลุ่มเลยนะคะบัตรหนึ่งร้อยบาทบัตรพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะมื้ออื่นวันสุดท้ายเดี๋ยวคุณแม่ส่งลิงก์ให้เลยนี่เห็นปะมาแล้วขอบคุณพี่ กิมจิพี่กิมจิ ห่วย ขอส่งผิดตัวนี้อ่า พี่กิมจิ นี่บัตรหนึ่งร้อยบาทพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะ คุณเชียนคุณเชียนส่งลิงก์ให้แล้วนะคะ